กับที่จังหวัดเชียงรายนะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายได้มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารไปสู่พี่น้องประชาชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่และกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่มครับ ที่โรงแรม Heritage Hotel and Convention อำเภอเมืองเชียงรายสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายได้มีการจัดอบรมสร้างและพัฒนาเครือข่ายตามโครงการสร้างและพัฒนาเครือข่ายการประชาสัมพันธ์เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารสู่พี่น้องประชาชนประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีนางสาวณัฐวรรณ กันคำประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายได้เปิดการอบรมและบรรยายพิเศษในเรื่องของเครือข่ายประชาสัมพันธ์กับการสร้างความรู้ความเข้าใจในพื้นที่โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักจัดรายการวิทยุอปมช.ประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่กว่า 20 คนเข้าร่วมครับ
ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวสอดคล้องกับนโยบายของกรมประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างและรักษาเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายและของกรมประชาสัมพันธ์ให้สามารถขยายผลการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารภาครัฐไปสู่ประชาชนอย่างต่อเนื่องรวมถึงพัฒนาศักยภาพด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ให้แก่เครือข่ายให้สามารถสื่อสารข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งกิจกรรมลักษณะนี้ค่ะจะดำเนินการโดยมีสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดของแต่ละจังหวัดเป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว
ครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม